สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่เราจะมา reaction Black Clover ใน EP ที่ 87 หรือตอนที่ 87 เองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่เราจะเป็นการที่ ยามีนั้นเล่าเรื่องของตัวเองอะไรสัตว์นาแล้วว่าทำไมตัวเองถึงกลายเป็นหัวหน้าหน่วยได้อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคแล้วก็ตอนท้ายรู้สึกว่าพี่สาวของคุณโกเลออนจะมาหาเนาะซึ่งไม่รู้มีเรื่องอะไร ซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามรับชมกันนะโอเคครับมันจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับมันไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม เมเรโอเรโอนาโอ้โห ยาวยาว
オネゴレオン団長、どうしてここに？
メレオレオ
โอ้ย ไม่โทษนะ ที่สาวเมเลโอเลออน
ゆっくり用も足せねえ。大変だ、猛獣が侵入した。お前ら全員速やかにアジトを出ろ。逃げ遅れた者は戦略だ。
<laughs> มันเลเวลนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห
黙って受け取れ、若者。
เอาเหล้าอะ
火を吹いて喉が焼けただれる地獄の飲み物。
<laughs> มันมีสุราขนาดนั้นเลยนะ
前の礼だ。本当に死にたいか。
อ๋อ
礼なんかいらねえよ。
โอ้ย เจ๊แกก็อบอุ่นนะ
飲むもんじゃねえはず。いらねえ。
よし、殺す。を尽くして殺す。
อุ้ย
団長、いらないんですか？
ヤミ団長に会いに来ただけなんですね。てっきり俺、またとんでもないとこに連れ
<laughs> อย่าพูดเดี๋ยวมันก็พาไปหรอก
ついでだ。連れて行く。
เอ้า นะเอาลักไปได้รอบเนี่ยนะ
強いやつがいるとこかな。アインがさらわれようとしてるのよ。なんとかしなさいよ。
ま、帰ってこれんなら好きにして。
<laughs> แม่งเอ้ย
日頃の行いが悪かったようだな、お前ら。
こいつらはロイヤルナイツ選抜試験合格だ。
อ๋อ แม่งมากกูล่ะ
優勝できなかったけど、ユノに置いてかれてなんかいいねえ。
ก็เขาบอกไม่เอาที่หนึ่งซะหน่อยเขาแบบ คัดเอาใครที่มันสมควรเฉยๆนี่
でまたアスタと一緒に。
แน่แน่
別にそんなのどうでもいいし。
ロイヤルナイツでもよろしくな。
<laughs>
また一人で突っ込んだりして。
前にも増して鍛えてるから大丈夫だ。
突っ込むなって言ってるの。
暴牛にもう一人合格者がいた気がするが。
เอ้า เฮ้ยแม็กมาปะ
それ俺じゃないっすか。ねえねえねえ、俺ですよ。だってマグナスウィング。
お前ではない。
โอ้โห เจ็บ
やっぱダメだったのか。マグナ先輩。
เจ็บ
はロイヤルナイツでもっともっと強くなるから、もう相手じゃないかも。
ไม่ใช่กำลังใจกูเลย
言ってくれるじゃねえか、これ。何回転んでも立ち上がってやる。てめえこそ戻ってきた時バリ
เอ อ มามามา
今からこれ飲むんだけど。
俺はもっと強くなりてえ。
仕方ないわね。お楽しみは取っとくわ、チェリーヤンキ。
โอเคจะไปฝึกเลยเหรอทันนี้ <laughs> ทันทีเลยเหรอ
無事に帰ってこいよ。アスタとノエルもな。
どいつもこいつもいい顔してやがる。気張ってこいよ。
โอเคขอ stop นิดนึงนะ โอเคที่ถ้าเกิดแม็กมาไม่ผ่านผมก็ไม่ค่อยแปลกใจนะส่วนตัว พูดตรงๆนะถึงผ่านก็ไม่ค่อยแปลกใจ <laughs> เอาจริงๆถ้าเกิดไม่ผ่านก็เพราะว่าอย่างที่บอกมันดูจอดง่ายปะที่ผมคอมเมนต์ไปในตอนที่การต่อสู้ของรอบแม็กมากับอาซาเขาอะคือแบบโดนจอดง่ายไปอะ ถึงจะเป็นคนเดียวที่สร้าง damage ไอ้ให้คริสตัลได้ถึงแต่แบบ แต่มันก็ยังจอดง่ายไปมันดูแบบแค่โดนเคาน์เตอร์คูณ2ทีเดียวจอดเลยอย่างเงี้ยมัน ก็เนาะมันก็ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ถ้าเกิดจะได้เป็น นะอันนี้ส่วนตัวความคิดของผมนะ เพราะว่าอย่างรักอะไรเงี้ยแม่งก็ฉายเดียวอ่ะ แบกทีมรอบแรกชนะรอบที่2ก็คิดกลยุทธ์ถึงจะแพ้ก็เถอะเพราะโดนเคาน์เตอร์มันก็ยังดูมีเหตุผลที่จะให้เป็น Royal Knight หน่อย อย่างโนเอลเนาะโนเอลแม่งก็ เป็นรอบก็ได้เป็นแชมป์ก็อันนี้ก็สมควรอย่างอัสตาก็สมควรดูจากผลงานอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละถึงแม้ถ้าแม็กมาจะได้เป็นก็สมเหตุสมผลนะตรงที่แบบเฮ้ยเป็นคนเดียวที่แม่งสร้าง damage ในรอบ2ได้อะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะการแข่งรอบ2อะแม็กมาเป็นคนเดียวที่แบบบุกไปโจมตีอะไรเงี้ยขว้างไฟใส่ทำให้แบบคริสตัลแบบมันมีรอยอะ ถ้าจะได้เป็นก็ไม่แปลกไม่ได้เป็นก็ไม่แปลกส่วนตัวคิดอย่างนั้นจริงๆอะ
キルシュ・バーミリオン。
เอาพี่เห็ดก็ได้เป็นเลยเนี่ย
我ながら何度呼ばれても美しい名だ。
青の野原、フーリエンジェル。はいはい。
โอ้โห ได้เป็นด้วยเหรอคนนี้นางฟ้าเนี่ยเขาบอกอะ
エンリンガード。
พี่เห็ด
団長リル・ボアモルティア、そしてフラギル・トルメンタ。
เฮ้ยอ๋อคนนี้ก็ได้เป็นคนนี้ก็สมควรได้เป็นอยู่แหละ
優勝できなかったリルです。
しっかりしてください。
金色の夜明け、ハモン・カーセウス、クラウス・ルネット、ミモザ・バーミリオン、ユノ。
ผมไม่หน่วยนี่แบบ4คนเลยเหรอ
我が団の合格者が
ไอ้นี่ผ่านได้ไงเนี่ย ไอ้ยูโน่ไม่แปลกใจเลยมิโมซาก็ไม่แปลกใจ
黒の暴牛、ラック・ボルティア、ノエル・シルバ、そしてアスタ。
はい。でも何度でも立ち上がる。
そしてまた転ぶ。
アスタさん、またご一緒できるなんて嬉しいですわ。
よろしくな。
私はロイヤルナイツ団長に任命された。
อ๋อหัวหน้าโรยัลไนท์เหรอเจ๊เหรอ
そうじゃないかと思ったわ。点呼取ってるし、私たちを連れに来たし。
不服か？
ไม่มีครับ
使用団を束ねられ、
ไอ้พวกนี้
メレオレオナ様なら
ผมจำได้อยู่ที่แม่งมันใช้เวทสายบางคน
我が団のバンジャンス団長になってほしかったが、王と守護の陣頭指揮でお忙しい。
のある者は遠慮なく申し出ろ。私も遠慮なく叩き潰す。
ผมไม่มีใครกล้าเถียงมั้ง
16人は
16 คนทั้งหมดเนาะ
試験を経て晴れてロイヤルナイツに選ばれた。今日この時から白夜の魔眼殲滅まで私が預からせてもらう。一人来てないな。
อ้าวหายไปคนหนึ่ง
すみません。
เฮ้ยไอ้นี่ไงหุ้ยเอ้าหน่วยกระทิงดำเฉยเลย เคาน์เตอร์จ้า นี่แม่งเท่จัดเลย
なめては。
ไอ้ชื่อว่าอะไรวะ ลืมชื่อมันเลยแล้วเนี่ยไอ้หัวแดงเนี่ย
ほどのもんか確かめときたくてね。
なんでお前がそのローブを。
อ๋อที่เจ๊ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะในหน่วยคืออ๋อไอ้นี่เหรอชื่ออ๋อชื่ออะไรจำได้โซมะชื่อโซมะ
防御のローブ着てんだ。
ชื่อโซมะใช่ไหมคนเนี้ยจำได้ละ
俺も黒の防御だからに決まってんだろ。
อืม อยู่ตอนไหนวะ
ちゃんと説明しなさいよ。
もう何年も前のほろ苦え思い出だ。俺はとある理由で魔法騎士どもを片っ端。
目だろそれ。
こっちも事情がその時とんでもねえ化け物に出くわし。
ยามิปะ รู้เลยเห็นแขนแล้วรู้เลยคือใครอ่ะ
お前なかなか面白いからやるよ。
โอ้
大体ホイホイ渡していいもんじゃねえだろうが。
よくわかってんじゃねえか。ま、着たくなったら着ればいいんじゃねえ。
อืมโอ้ได้มาตั้งนานแล้วเนาะน่าจะได้ก่อนที่พวกอาซ่าแบบมาเป็นอัศวินเรื่องซ้ำปะ
神の旦那のスカウトで裏口入団したんだなこれが。
โอ้โห
俺はザクスじゃねえから。ゾラ・イデアーレだ。
โซมะน่าจำได้โซมะโซระปะหรือโซมะปะเออโซระไม่ใช่โซมะโทษที ใช่นั่นมันชูโคงคีละ
先輩ですかお前。
จริง
媚びへつらい。
よくわかんね
え。たくうるせえ。仕方ねえ。今から目指してやるよ。
อืมเอาว่ะเฮ้ย
再会の記念に虹色カメムシどうぞ。
มึงก็ขยันหาเนอะ
怒涛の臭さ。でも慣れればいい匂いかも。
เฮ้ย
やっぱとんでもなくくせ
え。でわちゃわちゃやって
เออจริงข้ามหัวกูตรงนั่นแหละประมาณนั้นแบบ
あれみんなは
とっくにロイヤルナイツローブに着替えに行ったぞ。
อ้าว
ロイヤルナイツローブですと。
มีผ้าคลุมเฉพาะด้วยเหรอวะ
対白夜の魔眼のために作られた魔法攻撃への耐性に優れたローブだ。
โอ้โห เหมือนนักบวชเลย
スタと同じローブを着る日が来るとはな。だがお前と肩を並べるなんて。
ความขิงนี่มันคืออะไรกันวะ
全員着替え終わったな。
โอเค เฮ้ยอาซ่าชุดมึงน้อยชิ้นยังวะ
身が引き締まる思いだ。
悪くないわね。
俺のだけ短くない？
<laughs> คุณรู้สึกว่าทำไมมันถึงน้อยชิ้นยังวะเมื่อกี้เห็น
半人前はローブも半人前か。
โอ้โห
素材が足りなかった。貴様らの
แม่งเอ้ย
追加メンバーを招集すること。
แม่งเอ้ย
その者たちは選抜試験を受けてはいないが、作戦の実行に不可欠と判断した。
อ๋อเหรอ
シュレンティウムとコブポルタポルト。
จำได้คนที่เปิดประตูวาร์ปกับอีกคนนี่จำได้คนนี้ที่เปิดแมปได้นะ
性及びそこに潜む魔導士の魔力量を把握できる。コブは何かと役に立つ空間魔法の使い手。フィンラル・ルーラ・ケースが未だ入院中。
อ๋อฟินรู้ได้ยืนที่ผ่านเหรอ สมศักดิ์ศรี
ノゼル・シルバ。この
โอ้
参加してもらう。
ノゼルお兄様。
แม่งกรณีพิเศษ
どういう風の吹き回しだ。
あなたには言われたくないな。
อ้าว
王に任ぜられたまでのことだ。
แม่งเอ้ยกูอายุเยอะกว่ามึง
ちょっとノゼルさん、何を当たり前のように登場してるんですか。
<laughs>
試験受けてないのにずるいですよ。
เออจริง
お前はなぜ団長でありながら試験。
เออมันก็จริงทั้งคู่อะ
白夜の魔眼は強敵ぞ。騎士団の団長、特に王族の団長。
これはアウグストゥス・キーラ・クローバー13世国王陛下。
ครับเต็มยศเลย
久しぶりにフルネームで呼ばれたわ。ロイヤルナイツの名に恥じぬ
分かっていると思うが、勝利以外はいらん。
ราชาแม่งไม่มี power อะไรเลย
我らの手で根こそぎ壊滅すれば、この国に平和は訪れん。
อ่า
フエゴレオンも敵の計略に落ち、未だ床に伏したままだ。
โหแม่งหลายตอนแล้วนะ60-70กว่าตอนแล้วยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย
は四つ葉のグリモワールを持つ魔導士。
อ่า
3人が最高戦力だということ。
ไอ้เติร์ดไอมันเหลือแค่ตัวเดียวตอนนี้เนาะ
強大な力を手に入れるために魔石を集めていることも判明した。彼らは奴らに先んじて2つの魔石を手に入れ、
อ่า
さらにはサードアイである獣魔法の使い手。
โอ้แม่งขนลุกเลยขนลุกเลยอะตรงเนี้ยที่อาสตาพวกอาสตาแบกนะ
サードアイの残る一人は模倣魔法の使い手ライア。このライアとリヒトが最大最
อ่าเข้าใจเหลือบอสสองตัวเนาะ
だが勝利するのは我らだ。敵の根城に行く前に私が殺してやる。
ครับ
覚悟はいいか。どうぞ先ほどの話の続きを。
何が続きだ。横から長々話しよって。
ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แล้วมั้งมันคนจบตรงนี้วะบทสนทนา
あ、頑張るように。以上。
บอกไม่ต้องพูดก็ได้
そういえば白夜の魔眼のアジトってどこにあるんですか？
ん、それは。
これから我らが向かう白夜の魔眼のアジト、クラビド岩石帯の浮遊ダンジョン
ดันเจี้ยนลอยฟ้าอ๋อ มันยึด dungeon อยู่เลยเหรอ
だいぶ遅れちまったな。
相変わらずふぬけた顔をしているな、お前は。
そんなこと言わないで、今度一緒に飲もうね、お姉さん。
อ่าฮะ
断る。
คนนี้คล้ายๆนะหัวหน้าหน่วยกุหลาบเงินเลยเนาะ เป็นความทรงจำของเขาเหรออ้าว
ライア。
เอลิส
遅いよも
う。起きるのも面倒になってたか。
อ๋อสองคนนี้ไงที่หน้าตามไอเหมือนในสามตาเนาะ
の式でリヒト君はもう人のもんになるんだから、いい加減離れとけ。
うるさいですよ。
ไอ้นี่หน้าเหมือนใครวะโคตรคุ้น
結婚してもリヒトはみんなのリヒトだもの。
คนนี้แม่งหน้าเหมือนมิโมซา
人間の王女さんは優しいな。
เจ้าหญิงมนุษย์
リヒト、数ヶ月後に父親になる気分は。
私たちの子が生まれてくるのがとても嬉しいよ。この子は私たちの未来だ。
เอาบทสนทนาเนี่ยเหมือนเคยได้ยินมาก่อน
リヒト君、テティア、おめでとう。
おめでとう。
อุ้ยเหี้ย <laughs> น้ำตาไหลเลย
なんとも淡い夢だったな。目覚めは近いね。
ความหมายลึกซึ้งว่ะ
女ローブその1。
ผ้าคลุมต่างๆตอนที่หนึ่ง
ロイヤルポリスローブですと。
とっとと着替えろ。
โอ้ เฮ้ยไม่มีมือซาดูดีมากเลยนะ
ローブですらね。つうか俺のだけ違わない。
เหมือนเป็นตำรวจสมัยก่อนเนาะ
ロイヤルスクールローブですと。
とっとと着替えろ。
โอ้โห ชุดนี้โนเอลดีดูดี
やっぱり俺のだけ違わない。ロイヤルドクターローブですと。
とっとと着替えろ。
โอ้แม่งมิมูซาดูดีมากเลยชุดเนี้ย
だから俺の
ทำไมอาซาแม่งโดนแกงตลอดเลยวะ โอเคคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็ได้แบบเห็นแล้วว่าใครแม่งได้เป็น Royal Knight อะไรบ้างงี้นะก็สมเหตุสมผลบ้างแหละบางคนก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่มั้งบางคนโดนจับยัดมามากกว่า <laughs> ความคิดส่วนตัวนะ คืออย่างใครที่มันดูสมเหตุสมผลอะอย่างรักก็สมเหตุสมผลอัสตาก็สมเหตุสมผลโนเอลก็สมเหตุสมผลอะไรอย่างงี้เนาะ ยูโน่ก็สมเหตุสมผล พี่เขานี่ผมยังให้กึ่งๆนะกึ่งๆมากกว่ามันไม่ขนาดนั้นว่ะ คือแกก็ช่วยเยอะแหละแต่แบบมันก็ไม่ขนาดนั้นอะส่วนตัวคิดนะ ในหน่วยของรักอะผมว่ารักอะแม่งคู่แบบรักนี่เหมาะสมเลย แต่แบบคนอื่นก็กำกึ่งกำกึ่งอยู่นะ <laughs> ความคิดส่วนตัวนะ โอเค แล้วก็อย่างหน่วยของอ๋อแมกมาคนที่ผ่านก็มีแค่ไอ พี่มิโมซาคนเดียวอันนั้นก็สมเหตุสมผลที่ผ่านได้เพราะว่าตัวเองแม่งค่อนข้างที่จะเรียกว่า เป็นคนคุมเกมดีเลยส่วนตัวนะมองว่าเป็นคนที่คุมเกมดีเลย วางแผนดีที่รอบแรกชนะได้ก็เพราะเขาแหละ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ผ่านรอบแรกอะเนาะ โอเค นั่นแหละแต่บางตัวประกอบก็ <laughs> เข้าใจได้มึงผ่านมาบางตัวก็ไม่เข้าใจ อย่างไอคนที่อยู่กับหัวหน้าหน่วยกวางสีฟ้าอ่ะอันนั้นสองคนนั้นผมก็พอเข้าใจบ้างอะว่าแบบมึงผ่านได้ก็นี่เข้าใจอยู่คือจำได้ไหมล่ะถึงแม้ตัวเด่นๆจะมี ริวกับ ยูโน่เนาะที่สู้กันหลักๆนะที่มันเด่นๆนะแต่ไอสองคนนั้นแม่งก็ไปช่วยโจมตีใหญ่นะคือแบบ ถ้าจำไม่ผิดเอาคริสตัลของโนเอลฝั่งโนเอลเขาเป็นหายไปได้ประมาณ 30% เลยปะ ก็ถือว่ามีฝีมือเพราะว่าการป้องกันโนเอลนี่เรียกว่าสุดๆแล้วนะ นั่นแหละก็ถือว่าผมว่าโอเคก็สมควรอยู่สองคนนั้นก็ผ่านมาได้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรอบชิงด้วยเนาะแล้วก็ ทำความเสียหายให้ฝั่งตรงข้ามได้อะไรเงี้ยก็สมเหตุสมผลดีที่ผ่านนะแต่บางตัวประกอบบางตัวก็ไม่น่าผ่านมึงผ่านมาได้ยังไงก็มีความรู้สึกผมอะบางตัวแม็กมายังน่าผ่านกว่าอย่างเงี้ย โอเค แต่ที่แม็กมาไม่ผ่านก็ไม่แปลกใจอย่างที่บอกผมอธิบายไปในกลางคลิปเมื่อกี้เนาะ แหละโอเคคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะซึ่งแม่งโคตรแกงอัสต้าอย่างหนึ่งคือแบบ แม่งเฮ้ย เสื้อผ้ากู มึงหาอีกมาแค่ประมาณแบบ ฝ่ามือหนึ่งก็ได้อะจากแขนให้มันแบบไม่สั้นเท่าไหร่ให้มันแบบกว้างๆหน่อยก็ยังดีอะให้มันดูดีหน่อยแม่งเอ้ยเหมือนกูแบบ เหมือนชุดเด็กอนุบาลอะ <laughs> ที่เขาเอามาคุมตัวที่เขาเอามาสอดหัวอะไรเงี้ยเหมือนชุดเด็กอนุบาลอะ คือไม่เท่เลยอาต้าคือแบบคนอื่นดูดีแต่แบบ ดูดีดูมีภูมิฐานอะไรเงี้ยอาต้าแม่งไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนชุดเด็กอนุบาลอะ <laughs> โอเคคลิปนี้คงมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย